เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวานนี้ค่ะ พันตำรวจโทสมผลศรีสไลสารวัตรสอบสวนสภ.หนองแสง พร้อมด้วยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม ได้เข้าตรวจสอบเหตุเสียชีวิตภายในบ้านบ้านโนนเชียงค้ำหมู่ 2 ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสงค่ะ ซึ่งที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่กลางไร่มันสำปะหลังและไร่อ้อยค่ะ ภายในบ้านพบศพของนายประพันธ์เพิ่มพูนอายุ 53 ปี ซึ่งนอนหงายเปลือยกายอยู่ที่พื้น ส่งกลิ่นโชยไปทั่วบริเวณ โดยคาดว่าน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวมาแล้วประมาณ 3 วันค่ะ โดยมีเด็กชายก๊อตอายุ 5 ขวบ หลานชายของผู้ตาย นั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ เนื้อตัวมอมแมม เสื้อผ้าเปื้อนเลือดและหนอง เพราะว่าไม่ทราบว่าผู้เป็นตาได้เสียชีวิตแล้ว อาสากู้ภัยค่ะได้นำร่างของผู้ตายไปชันสูตรที่โรงพยาบาลหนองแสง และให้ญาตินำตัวเด็กไปดูแลในเบื้องต้นค่ะ โดยนางรัชนีคูณเศษอายุ 50 ปีนะคะ ผู้พบศพคนแรกบอกว่าตนเองนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายค่ะ ช่วงบ่ายของวันที่ 29 ตุลาคม คนในหมู่บ้านนะคะ เห็นผู้ตายเข้ามาซื้อของ จากนั้นนะคะก็ไม่มีใครพบเห็นอีกเลย ซึ่งผู้ตายมีอาชีพเผาถ่านขาย ได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายเมื่อหลายปีก่อนค่ะทำให้เดินไม่สะดวก ซึ่งผู้ตายค่ะอยู่กับหลานเพียง 2 คน ส่วนภรรยานั้นเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ ช่วงบ่ายค่ะ ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาก็บอกว่าได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากบ้านของผู้ตาย ตนจึงได้ขับรถจักรยานยนต์ออกมาดูค่ะ ก็เห็นเพียงแค่หลานวิ่งเล่นอยู่คนเดียว พอโผล่หน้าเข้าไปในบ้านนะคะ ก็ได้กลิ่นเหม็นและเห็นผู้ตายนอนอืดอยู่ที่พื้น จึงได้รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ให้ช่วยโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบค่ะ ซึ่งนายสิทธิพงษ์หรือเจนะคะ ลูกชายของผู้ตายเล่าว่าครอบครัวนั้นมีพี่น้อง 3 คนค่ะ ตนเป็นคนที่ 2 มีน้องสาวเป็นคนสุดท้อง ชื่ออ้อยอายุ 19 ปี ซึ่งเป็นแม่ของน้องก๊อตค่ะทำงานอยู่ในตัวเมืองอุดร เลิกกับสามีไปนานแล้วค่ะ ซึ่งตนเองนั้นเจอพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อ 1 เดือนที่แล้ว พ่อมีโรคประจำตัวเป็นวัณโรค พ่อเลี้ยงน้องก๊อตมาตั้งแต่แบเบาะค่ะ แล้วก็รักหลานคนนี้มาก ส่วนพ่อของน้องก๊อตนั้นอยู่จังหวัดบึงกาฬ หลายครั้งที่พ่อของน้องก๊อตขอเอาลูกไปเลี้ยงเอง แต่ว่าคุณตาก็ไม่ยอมนะคะ ยืนยันที่จะเลี้ยงหลานเอง สงสารหลานมากที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ โดยทางญาตินะคะก็ลงความเห็นว่าจะทำพิธีฌาปนกิจในวันพุธที่ 2 พฤศจิกายนค่ะ และหลังจากนี้ก็คงจะให้พ่อของน้องก๊อตค่ะ มารับลูกไปเลี้ยงตามที่ต้องการค่ะ
ตาเว้ากับหลานบัดนี้ อัน ก็เลยไปส่องเบิ่งบ่ทันได้ส่องเบิ่งดอกได้กลิ่นก็เลยบ่กล้าเข้าไปส่องก็เลยเว้ากับเด็กน้อยเด็กน้อยก็บ่คุยนำ ก็เลยโทรมาหาแม่อยู่บ้านว่าแม่ แม่มาเบิ่งแหน่บ้านตาพันเหม็นเหม็น ตายแท้ๆว่าซั่นแม่ก็เลยว่าบ่แม่นเพิ่นตั้งเป็นนั่นเพิ่นบ่อาบน้ำเพิ่นอยู่จั่งซั่นล่ะแม่เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่กับเด็กน้อยนะก็เลยแม่ก็บ่ได้นั่น แม่ต้องมาเดี๋ยวนี้ว่าซั่นก็เลยว่าเออแม่สิไปเดี๋ยวนี้ล่ะแม่เดี๋ยวแม่ซอยงานเพิ่นก่อนก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยไปชวนเอาเอื้อยว่ายายพาเฮาไปเบิ่งอันตาพัน อิหยังสิแม่นบ่ล่ะเพราะว่าคนเอาคนก็บ่แม่นว่า ไปเป็น
คุยกันปกติเลย
พ่อมีโรคประจำตัวไหมครับ
มีอยู่ครับ
เป็นโรคอะไรบ้างครับ
โรควัณโรคอะไร โรคปอดอะไรอย่างนี้ครับ
ทำไมพ่อเราไม่เอาหลานไปให้คนอื่นเลี้ยงทำไมต้องอยู่กันสองคนครับ แกรักหลานคนนี้เหรอหรือยังไง
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาจะมาเอาแล้วแต่พ่อก็ไม่ให้เอาไปครับ
ให้จะมาเอาหลานไปเพราะเอาพ่อหรือแม่
พ่อครับ พ่อของเด็กคนนี้ครับ
อ๋อ
พ่อของน้อง